สวัสดีครับ สวัสดีชาวลัคนาแล้วก็ ราศีเมษทุกๆท่านนะครับ ก็กลับเข้ามาพบกันอีกครั้ง กับเปิดฟ้าส่องดาว นะครับ และคลิปนี้ อี พี นี้ ก็ยังอยู่กันกับคำพยากรณ์ประจำเดือนอยู่นะครับ เป็นของเดือนสิงหาคม นะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ เรือนของราศีเมษนะครับ หรือว่าหากท่านใดที่อาจจะยังไม่ทราบลัคนาจุดเกิดของตัวเองนะครับ ไม่ทราบเวลาเกิดที่แน่นอน อ่าก็ขอให้อ้างอิงจากผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงประมาณวันที่ สิบสาม เมษายนนะครับ ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ของทุกๆปีนะครับ ซึ่งก็คือคนราศีเมษนั่นแหละนะ ก็สามารถที่จะเอามาใช้อ้างอิงดูร่วมกันได้เช่นกันนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาของคำพยากรณ์กันเลยดีกว่านะครับ สำหรับชาวเมษในเดือนสิงหาคมนั้นนะ พระอังคารดาววาสนาถือว่าโคจรดีนะครับ อยู่ในมุมที่มั่นคง ฝ่าฟันแล้วก็เติบโต นะ ถึงแม้ว่า ดาวท่านอาจจะโคจรผ่านเรือนคู่ศัตรูอยู่บ้าง และยังมีดาวคู่ศัตรูเล็งข่มกันอีก แต่ก็เป็นดาวดีนะ เป็นดาวที่ นำพาให้เจ้าชะตาเนี่ย มีความเจริญงอกงามมากขึ้นไปอีก ไม่ว่าจะเป็นพระอาทิตย์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนปุตตะนะครับ ก็คือเป็นเรื่องของการของงาน หรือจะเป็นพระเสาร์เองที่เป็นเจ้าเรือนของงานโดยตรงเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีความสัมพันธ์ในลักษณะมีความขัดแย้งกันกับพระอังคารซึ่งเป็นดาววาสนาดาวประจำเนื้อประจำตัวเนี่ย แต่ว่าดาวทั้งสองดวงนั้นก็ลอยอยู่ในมุมที่ดี ไม่ว่าจะเป็นพระอาทิตย์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนปุตตะ ที่เป็นมหาจักรอยู่ในเรือนพันธุ นะ แต่เดี๋ยวเลยสักกลางกลางสิงหาไปแล้วเนี่ยก็จะขยับเข้ามาเป็นเกษตราธิบดี อยู่ในบ้านของตัวเอง ส่วนพระเสาร์ดาวการงานนั้นนะครับ ก็ยังคงลอยอยู่ในเรือนลาภอยู่ ถึงแม้ว่าช่วงนี้ยาวไปจนถึงประมาณตุลาคมนะครับ ดาวการงานดวงนี้จะมีการพักองศาหรือว่าเดินถอยหลังอยู่บ้างก็ตามแต่ แต่ก็ยังอยู่ในองศาของเรือนลาภอยู่ดีนะครับ ไม่ได้ส่งผลเสียใดๆ ยกเว้นว่าบางเรื่องอาจจะมีความล่าช้าหรือว่าอาจจะไม่ได้ดังใจอยู่บ้าง แต่ว่าสุดท้ายแล้วความสำเร็จและลาภผลเองมันก็จะมีมาเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ ส่วนพระอังคารดาววาสนานั้นหลังจากเดินอยู่ในเรือนคู่ศัตรูมาตั้งแต่กรกฎาคมแล้วนะครับ จนยาวมาถึงสักกลางกลางสิงหาเนี่ย แต่พอเลยสักกลางสิงหาไปแล้ว ดาววาสนาดวงนี้ก็จะเดินออกจากเรือนคู่ศัตรู แต่กลับเข้าไปอยู่ในเรือนอริแบบเต็มๆกันเลยทีเดียวนะครับ ในช่วงครึ่งหลังของสิงหาไปแล้ว แต่จะบอกว่า ไม่ดีก็คงจะพูดได้ยาก หรือจะบอกว่าดีเองก็พูดได้ไม่เต็มปากนะครับ ก็เป็นว่าโดยรวมแล้วเนี่ย จะดี แต่ก็ดีแบบมีเงื่อนไขนะ เพราะหลังกลางเดือนสิงหาไปแล้วเนี่ยดาววาสนาท่านตกอริก็จริง แต่ว่าดาวท่านก็ได้ตำแหน่งเป็นทั้งมหาจักร เห็นไหม ดังคำที่ว่ามหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่ กว่าจะได้ก็ต้องบุกบ่าฝ่าฟันกันโฉงเฉง ช่างหนักหนาเหนื่อยหนัก น่ายำเกรงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ได้ดีใจ คือต้องสู้เอาต้องลุยเอายิ่งอุปสรรคหนักหนาแค่ไหน สิ่งที่จะได้มาก็จะใหญ่เท่านั้นนะ อีกทั้งดาววาสนาดวงนี้ยังเดินเข้าสู่วิถีของความสำเร็จ คือสิงหาเนี่ยอยู่ในมุมของความเป็นอุดมเกณฑ์ อุดมก็คือมากมาย มากมายด้วยโอกาส เพราะว่าเป็นอุดมอยู่ในเรือนอริ และเกณฑ์นี้ก็จะยาวไปจนถึงเดือนหน้ากันยาด้วยนะครับ เพราะว่าวาสนาเนี่ยยังไม่ได้เดินไปไหนยังคงเป็นมหาจักรแล้วก็เป็นอุดมเกณฑ์อยู่ในเรือนอรินะครับ ยังคงผลักดันกันอย่างต่อเนื่องและเต็มที่ แต่พอเข้าตุลาไปดาววาสนาจะเดินเข้าไปเป็นองค์เกณฑ์ ความสำเร็จจะมีมากมายหลั่งไหลเข้ามาให้ได้เห็นให้ได้บังเกิดขึ้นมานะครับ มีโอกาสจะได้ราบก้อนโตราบใหญ่ไม่ว่าจะเป็นทั้งเงินทั้งทองข้าวของเครื่องใช้หรือแม้แต่ ราบที่เป็นสัตว์สองเท้าก็จะมีมาด้วยนะครับ มันจะเป็นอย่างนั้น คือเมษเนี่ยปีนี้เป็นปีทองของพวกเขาจริงๆเลยต้องบอกอย่างนี้นะครับ ผมไม่ค่อยที่จะห่วงมากนักสักเท่าไรหรอก จริงๆมันก็ดีมาตั้งแต่ปี หกสิบห้า ที่ผ่านมาด้วยซ้ำไป แต่ปีนี้มันสุดจริงๆ ดาวสุภาทับตัวเป็นราชาโชค มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเกื้อกูลทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะ คิดหวังสิ่งใดผลักดันมันก็จะเกิดลาภเกิดผล มีผู้ใหญ่ให้ลาภให้ยศให้โอกาส ทำงานใกล้กับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วได้ดี แล้วนี่แถมยังมีพระราหูดาวลาภเข้ามาทับตัวอีก แม่ถ้าพูดถึงพระราหูเข้ามาทับตัวเนี่ยนะ ถ้าเป็นลัคนาอื่นราศีอื่นๆเนี่ยเขาก็กลัวเขาก็กังวล แต่ไม่ใช่กับชาวเมษนะ เพราะอะไรล่ะ นั่นก็เพราะว่าพระราหูนั้นเป็นดาวลาภของชาวเมษยังไง แถมยังมีธาตุที่ส่งเสริมกันอีกด้วยกับดาววาสนา ก็เรียกได้ว่าอยู่ด้วยกันแล้วมันคุยกันถูกคอ มันไปด้วยกันได้ มันส่งเสริมกัน เอาลองไปสังเกตดูเถอะครับ ช่วงทางโอกาสมากมายเนี่ยจะมีหลั่งไหลเข้ามานะ เดี๋ยวคนนั้นก็มาชี้ทางให้ เดี๋ยวคนนี้ก็เอาโอกาสมาบอกมานำเสนอ แล้วยังไม่รวมถึง ไอ้ที่กองอยู่ในหัวอีก ไอ้พวกโปรเจกต์โครงการอะไรเนี่ยเพียบเลยนะครับ กับชาวเมษเนี่ยไม่มีคำว่าจนตรอกหรือว่าเจอทางตันหรอกครับ มีแต่คำว่าทำไม่ทันแล้วก็งานล้นมือนั่นแหละช่วงนี้นะ ก็ต้องพยายามเคลียร์ออกไปบ้างนะครับ พยายามจัดการให้เป็นระบบระเบียบนะ ไม่อย่างนั้น คุณจะงงเองแล้วก็หลงเอง หรือไม่ก็อาจจะพลาดท่าเสียทีในจุดที่ไม่ควรจะพลาดด้วยซ้ำไปนะก็ต้องทำให้เป็นระบบระเบียบ แล้วก็ช่วงนี้นะครับตั้งแต่มิถุนามาแล้วนะกรกฎาสิงหาและยาวไปจนถึงกันยาเนี่ยมันเป็นช่วงของ อ่า ถ้าเป็นสมัยก่อนก็คือออกศึกนั่นแหละออกตีครองบ้านครองเมืองของคนอื่นหรือก็คือมันเป็นช่วงมุ่งมั่นทำงานมุ่งมั่นสร้างชีวิตนะครับมัน เรื่องงานมันอาจจะหนักหน่อยละหรือว่าภาระมีอาจจะมีเข้ามาเยอะหน่อยต้องทำนู่นทำนี่มี หลากเรื่องหลายราวที่เข้ามาให้ต้องได้รับผิดชอบแต่มันก็เป็นช่วงขับเคลื่อนให้เจ้าชะตานั้นมีความก้าวหน้าในชีวิตด้วย มีโอกาสได้ยกระดับอัปเกรดตัวเองในหลายๆด้านขึ้นมานะถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยแหละเพราะว่ามันมีแรงกดดันรอบด้านเข้ามาแต่ใจกลับไม่ท้อนะครับ และเมษเนี่ยเป็นราศีแห่งการบุกเบิกเป็นราศีแห่งการทำงานหนักตรากตรำทำศึกเยอะนะครับยิ่งงานเยอะร่างกายก็ยิ่งกระฉับกระเฉงยิ่งมีศึกใหญ่เข้ามาหัวใจมันก็เต้นแรงนะไม่มีกลัวหรอกกลัวซะที่ไหนล่ะคนธาตุไฟซะอย่างเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำหรือว่าเปิดก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับมันจะเป็นซะอย่างนั้น คือเรื่องใจเนี่ยต้องมาก่อนนะสำหรับชาวเมษนะ เลยอาจจะเป็นที่รักของใครหลายๆคนที่ร่วมงานกันนะครับ ตลอดรวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่หรือหัวหน้าเจ้านายด้วยก็ตามแต่นะครับเพราะว่าเป็นคนที่ให้ใจแล้วก็รักเพื่อนรักพ้องรักลูกน้องบริวารตลอดรวมไปจนถึงลูกหลานบุตรหลานของตัวเองนั่นแหละแต่อาจจะมีนิสัยออกแนว บงการอยู่หน่อยๆ <laughs> ซึ่งมันก็เป็นนิสัยของชาวเมษเองนั่นแหละเป็นคนตรงๆคือ เลือดต้องล้างด้วยเลือดอ่ะหรือถ้าดีมาก็ดีต่อมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับเป็นคนตรงๆถึงแม้กับบริวารหรือผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยอาจจะดูดุหน่อยแต่ก็ปกป้องและดูแลได้อย่างเต็มที่นะครับเอาละถ้าพูดถึงเรื่องงานก็บอกไปแล้วว่าไม่น่าห่วงอะไรถึงแม้ช่วงนี้มันอาจจะมีภาระหลายๆทาง เข้ามาให้ได้รับผิดชอบเข้ามาให้ได้จัดการอยู่ แต่ก็จะ ไม่อยู่เหนือไปกว่าความสามารถของตัวเองจะสามารถจัดการได้หรอกนะครับแล้วอีกอย่างดาวศุภะเข้ามาทับตัวเนี่ยความสำเร็จมันมีอยู่แล้วมันมีอยู่กับตัวคุณนั่นแหละแต่สิ่งที่อยากจะให้ระมัดระวังเอาไว้สักนิดหนึ่ง นะครับในช่วงนี้ก็คือ ความใจร้อนนะ โดยเฉพาะคำพูดหรือว่าเกี่ยวกับการสั่งการการสื่อสารอะไรก็แล้วแต่มันอาจจะมีปัญหาขึ้นมาได้กับคนรอบๆตัวหรือว่าผู้ร่วมงานกันนะครับ คือถ้าเมษเนี่ยอยู่ในฐานะผู้สั่งการช่วงนี้ก็อาจจะจู้จี้ไปบ้างกับบริวารหรือเปล่านะครับก็ต้องดูตัวเองก็ต้องระมัดระวังความสัมพันธ์กับเหล่าบริวารของตัวเองให้ดีๆโดยเฉพาะเรื่องคำพูดที่มันอาจจะตรงไปหรือว่าแข็งไปจนทำให้ผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยเขามีความกดดันขึ้นมาจุดนี้ก็ต้องระมัดระวังหรือแม้แต่กับผู้หลักผู้ใหญ่เองช่วงนี้ก็อย่าพยายามไปขัดคำพูดของท่านมากนะครับท่านอาจจะเรื่องนู้นนี้นั้นบ้างกฎอาจจะเยอะแยะไปหน่อยแต่ก็ ให้ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะครับสำคัญก็คือความใจร้อนกับปากกล้านี่แหละต้องระมัดระวัง นอกนั้นไม่มีอะไรเลยจริงๆแล้วเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็ยังเป็นเสาหลักให้คุณได้ยึดเพื่อที่จะ สร้างความมั่นคงหรือว่าเกิดความมั่นคงขึ้นมาได้นะครับหรือแม้แต่เราบริวารเองก็ตามแต่ก็ยังคงให้การเกื้อกูลดีนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันดีอยู่แล้วให้คุมที่ใจของตัวคุณเองนั่นแหละนะครับบางอย่างก็ต้องเย็นให้พอแล้วก็รอให้ได้นะพอถึงเวลามันจะได้มันจะมันก็ได้เองมันถึงเวลามันจะมามันก็จะมาเองนั่นแหละโชคอยู่ที่ปากนะพูดให้ดีพูดให้เพราะโชคลาภเงินทองและความสำเร็จเนี่ยจะเข้าหาเองและโชคเองก็อยู่ที่ตัวคุณด้วยการกระทำของคุณนะโดยรวมเนี่ยดาววาสนาอยู่ร่วมกันกับดาวคู่ธาตุอย่างพุธศุกร์เนี่ยนะครับเสน่ห์มีอยู่ที่ตัวอยู่แล้ว นะแต่งตัวให้ดูดีให้สะอาดสะอ้านพูดจาให้ดีนะอย่าไปชวนคนนั้นคนนี้ทะเลาะหรือว่ามีปากเสียงกันหาเรื่องกัน อ่ามีงานเข้ามาก็ทำไปเกิดปัญหาขึ้นมาก็แก้ไขไปบริวารรอบๆตัวก็มีช่วยเหลืออยู่แล้วพยายามพูดให้กำลังใจเขาเข้าไว้เขาเหล่านั้นแหละคือกำลังของคุณนะแค่นี้ความสำเร็จก็โดดเด่นมากอยู่แล้ว แม้แต่ศัตรูบางคนเองก็ผันตัวมาเป็นมิตรด้วยซ้ำไปหรือไม่ก็ทำอะไรคุณไม่ได้หรอกเพราะกำลังคุณแข็งกล้ามากนะ ช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับภาระหน้าที่การงานยังอาจจะยังคงมีมากอยู่นะครับก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาหลายๆด้านงานในลักษณะของเอกสารการเจรจาหรือว่าการติดต่อเดินทางไปๆมาๆเนี่ยยังเป็นภาระให้ต้องได้กังวลใจอยู่นะครับแต่ในทางกลับกันก็อาจจะได้เจอกัลยาณมิตรนะที่เข้ามาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกันตลอดรวมไปจนถึงเจอคนถูกใจนู่นแหละสำหรับคนโสดนะการเงินการทองถึงแม้ว่ารายจ่ายจะออกเยอะก็จริงแต่รายรับเองก็หาเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับหาเข้ามาได้ดีอยู่นะครับการงานพวกค้าขายเงี้ยนะมีเงินเข้ามาค่อนข้างที่จะหมุนหมุนเวียนคล่องอยู่พอสมควรหรือต่อให้บางท่านอาจจะมีรายจ่ายเยอะจนขาดสภาพคล่องไปนะแต่สุดท้ายก็จะผ่านไปได้ ไม่ยากมากนักนะครับก็จะมีช่องทางมีเส้นสายคอยเกื้อกูลกันอยู่นั่นแหละ พอขยับเข้ามาช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับการงานถึงแม้ว่าอาจจะยังคงตรึงมืออยู่นะครับแต่ว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันก็เข้าที่เข้าทางไปมากกว่าช่วงครึ่งเดือนแรกแล้วจะมีงานใหญ่เข้ามานะหรือมีภาระสำคัญบางสิ่งบางอย่างให้ต้องได้พยายามผลักดันไปให้ได้ นะครับคือจริงๆเนี่ยถ้าแค่ภาระหรือว่าการงานของคุณคนเดียวผมว่าไม่น่าเป็นปัญหาอะไรหรอกแต่นี่มันก็มีแนวโน้มอาจจะต้องไป เข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาให้คนอื่นด้วยเช่นปัญหาของลูกน้องก็เหมือนปัญหาของเราอะไรประมาณนี้หรือภาระขององค์กรมันก็เหมือนภาระของเรามันจะเป็นประมาณนี้นะครับคือคนเมษเนี่ยถ้าได้ทำงานถึงไหนถึงกันมันจะเป็นอย่างนั้นนะผลงานหลักล้านแต่ว่าราคาแรงเนี่ยหลักร้อย มันจะเป็นประมาณนี้แหละ แต่เอาละอนาคตมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นอยู่หรอกนะครับ ก็ขอให้มุ่งมั่นอดทน สร้างเครดิตสร้างบารมีให้กับตัวเองไว้ อีกเดี๋ยวเดือนสองเดือนเนี่ยนะ ผลงานลาภผลมันจะมีตามเข้ามาให้ได้เห็นให้ได้เจอเอง เอาเป็นว่าการงานดีนะครับ มีความสำเร็จมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาส หรือใครที่ทำงานอยู่ในหน่วยงานอยู่ในองค์กร มาในระยะเวลาหนึ่งแล้วก็มีโอกาสจะได้เลื่อนยศปรับตำแหน่งนะนะก็จะมีหน้ามีตามีชื่อเสียงมีหน้าตาทางสังคม แต่ว่า ชื่อเสียงและเกียรติยศเองมันก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่มากขึ้นด้วยนั่นแหละครับนะ การนัดหมายหรือว่างานบางอย่างอาจจะมี การเลื่อนล่าช้าออกไปบ้างนะครับ แต่สุดท้ายก็จะมาอยู่นะครับก็ขอให้ใจเย็นๆและก็สม่ำเสมอกับ ภาระหน้าที่ของตัวเองก็พอ ส่วนการเงินนั้นนะครับ รายรับรายได้เนี่ยยังหาเขาได้ตลอดนะครับ ยังมีหมุนเวียนคล่องอยู่ มีโอกาสจะได้ สร้างแหล่งงานหรือว่าสร้างแหล่งทำเงินมากกว่าหนึ่งรายรับให้กับตัวเองหนึ่งช่องทางให้กับตัวเองนะครับ เอาเป็นว่าก็มีกินมีใช้แบบ ทั้งตามใจตัวเองแล้วก็เปย์ให้กับคนอื่นได้ด้วยก็แล้วกันนะในช่วงนี้นะ แต่อย่างไรก็ตามดาวการเงินเนี่ยท่านเดินเดินถอยหลังนะรายจ่ายอาจจะยังคงมีเยอะอยู่ในช่วงนี้จ่ายนู่นนี่นั่นมีภาระมี คือไหลออกหลายช่องทางอ่ะหรือมันมีโอกาสจะได้ซื้อของใหญ่ของแพงบางสิ่งบางอย่างเข้ามานะครับอาจจะ ของชิ้นนี้อาจจะอยากได้มานานแล้วแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ซื้อสักทีหรือว่ายัง ยังความพยายามอาจจะยังไม่ถึงมันก็มีโอกาสจะได้เข้ามาในเดือนนี้ด้วยนะครับมีโอกาสจะได้ ทำสัญญาผ่อนจ่ายกันในระยะยาวๆด้วยซ้ำไปแต่มันก็จะเป็นอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อตัวคุณมาก คือรับรองได้ว่าจะได้ใช้ประโยชน์กันอย่างเต็มที่เลยล่ะหรือว่าได้ยกระดับฐานะ ของตัวเองขึ้นมาให้ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ หลายคนก็อาจจะได้รถอาจจะได้บ้านหรือว่าเป็นที่ดินอสังหานะครับมันก็อาจจะมีเกณฑ์เกิดรายจ่ายไปกับสิ่งเหล่านี้อยู่ซึ่งก็เป็นของ สินค้าราคาแพงอยู่พอสมควรประมาณปลายเดือนนะครับจะมีโชคทางการเงินเข้ามานะใครที่กำลังรออยู่นะครับประมาณปลายเดือนก็จะมีความโชคดีเข้ามา ส่วนความรักนั้นนะครับก็อาจจะต้องบอกกันตรงๆว่าช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงของการสร้างตัวช่วงของการผลักดันความสำเร็จนะครับยังไม่ใช่ฤดูแห่งความรัก แต่ดูตามคู่ดวงดาวแล้วมันก็มีเข้ามาบ้างแหละนะครับแต่ว่ามันอาจจะยังผิดฝาผิดแฝกันอยู่นะครับอาจจะยังไม่ใช่ของจริงหรือว่า หาความลงตัวอาจจะยังไม่ได้สำหรับคนโสดนะครับมีโอกาสจะได้เจอคนชอบเจอคนถูกใจนั่นแหละ นะครับ แต่ก็อาจจะยังไม่ใช่คู่แท้หรือว่าเขาเองก็อาจจะเป็นคนมีเสน่ห์นะครับ เป็นเป้าหมายที่อาจจะเรียกได้ว่าสวยหล่อเอาการอยู่พอสมควรนะครับ ก็ธรรมดาดอกไม้งามมันก็ย่อมมีผีเสื้อ บินเข้ามาหามากกว่าหนึ่งตัวนะหรือแม้แต่ฝั่งของคุณเองก็เช่นกันนะ ดังนั้นเมื่อฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจับได้ขึ้นมาเนี่ยความหึงหวงมันจึงจะเกิดขึ้นมา ส่วนคนมีคู่นั้นนะครับ ความสัมพันธ์อาจจะยังคงดีอยู่นะครับ คงหนักแน่นอยู่ถึงแม้ว่าใจคนมันอาจจะถดถอยไปบ้างนะ คนมีคู่ถึงแม้ว่าความรักและความสัมพันธ์มันจะยังคงดีอยู่ แต่ว่ากระดักกระดาที่ผ่านมาเนี่ยให้ระมัดระวังพฤติกรรมการกระทำของตัวเองจะนำพาให้เกิดความระหวาดระแวงในความสัมพันธ์ขึ้นมาจนเกิดความหึงหวงขึ้นมาได้ แต่พอขยับเข้ามา สิงหาเนี่ยนะครับ มันเหมือนกับ ต้องได้กลับไปง้อเขาอ่ะ หรือไม่ก็ ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องง้องแง้งต่อกันนะ ชาวเมษก็อาจจะ เป็นคนที่ดูแลและใส่ใจกับทุกๆรายละเอียดของคู่ครองมากซะจนเกินไป ซึ่งบางทีมันก็อาจจะมากจนเหมือนกับเป็นการบังคับนะครับ ก็อาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเขาเกิดความกดดันแล้วก็น้อยใจไปได้เช่นกัน อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ คือความรักเนี่ยมาแน่ๆล่ะ เร็วๆนี้แหละขอให้ใจเย็นๆ ช่วงนี้ไฟในตัวมันสูงความมุ่งมั่นเองมันก็มีมากกับเป้าหมายใดๆก็ตามที่มีเข้ามานะครับ ซึ่งก็ดีแล้วแหละเหมาะแก่การเริ่มต้นผลักดันอะไรใหม่ๆนะครับ บางสิ่งบางอย่างให้เกิดขึ้นมาในชีวิต แต่ก็อย่าลืมใส่ใจกับคนใกล้ตัวกับคนรอบข้างกับบริวารของตัวเองด้วยนะ ใจร้อนได้กับงานแต่ว่าก็ต้องใจเย็นกับคนให้ได้เหมือนกัน ก็ขอให้โชคดีขอให้สำเร็จนะครับ ปรารถนาสิ่งใดตั้งใจและมุ่งมั่นเอานะ แล้วจะสมหวัง ปีนี้เป็นปีทองของพวกคุณ การงานทำไว้ก็จะนำพาผลกำไรเข้ามาอย่างมหาศาล ธุรกิจมีการขยับขยายการลงทุนลงแรงไปก็จะมีการก่อตัวใหม่ๆขึ้นมานะครับ ส่วนความรักรอสักประมาณตุลาคมนะ เนื้อคู่จริงๆถึงจะมา หรือฟ้าถึงจะเปิดทางให้ แต่จริงๆมันก็มาตั้งแต่หลังสงกรานต์แล้วล่ะ แต่ว่าวิบากกรรมเองก็ยังคงมีผลอยู่ ใครที่คบหากันมาก่อนในช่วงนี้ก็ประคับประคองใจกันไปให้ถึงช่วงตุลานะครับ ถึงจะผ่านพ้นมรสุมเคราะห์กรรมไปได้ เอาละ นอกจากอารมณ์ส่วนตัวแล้วก็ไม่มีอะไรที่ต้องเตือนมากนะครับ คงได้แต่บอกว่าสู้ๆเอานะ เพราะหากหวังสูงมูลค่าเองมันก็แพง แต่ก็ใช่ว่าจะเกินบารมีเกินความสามารถตัวเองที่จะไขว่คว้าเอาไว้ได้ ขอให้สำเร็จนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านยังคงให้ราบโดยเฉพาะคุณแม่หรือว่าญาติที่เป็นฝ่ายหญิงนะครับ สวัสดีครับ